ครับใครจะเชื่อไหมว่าครับไชโยพีเนี่ยจะทำให้รากของต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ เพิ่มผลผลิตได้มากอีกเป็นเท่าตัวนะครับทั้งรากลำต้น ดีเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมนะครับไชโยพีเยี่ยมจริงๆครับ
ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกผมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ทีเพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล รูปพรรณสันธานของหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกล้วยชัยคนไทยบ้านครับกับรายการเกษตรกรไทยชัยโยครับ
ส่วนสูงสูงพอสมควร
วันนี้เป็น
ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย
ที่แปลกใจครับก็เนื่องจากว่าที่ท่านผู้ชมเห็นเคสในในเรื่องของ ไม้ประดับนะครับเศรษฐีวินสันออกไปแล้วนะครับ
ซ่อนเล็บ เหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน
แต่ว่า วันนี้ครับ ท่านผู้นำบอกว่าอยู่ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าตื่นตกใจครับหลังจากที่ได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไชโยพีทดลองดูแล้ว
อย่าปล่อยให้เธอ
นอกจากเรื่องของระบบใบที่เห็นบอก คือใบใหญ่ใบโตเขียวนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วเนี่ยวันนี้ อีกสิ่งหนึ่งครับที่ท่านผู้นำบอกว่า มันแปลกจากเดิมครับ เราอยากให้ทางบริษัทมาช่วยพิจารณาแล้วก็มาช่วยดูให้หน่อยว่ามัน มันทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ กับต้นกับต้น เศรษฐีวินสันของเขานะครับ แต่ว่าพอมาดูแล้วโอ้โหตกใจจริงๆครับท่านผู้ชมนั่นแต่เป็นส่วนไหนของต้นเศรษฐีวินสันนั้นเดี๋ยว จะให้ในส่วนของพี่ไพบูลย์นะครับที่เคยออกไปแล้วหนึ่งเคสนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าส่วนที่มันแตกต่างแล้วก็มันขึ้นมาใหม่จากเดิมเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวมาสอบถามข้อมูลจากพี่ไพบูลย์
ครับผม ครับครับ
หลังจากที่เรามาถ่ายกันเคสแรก
ครับผม
นะครับ พี่ไพบูลย์ก็อธิบายให้เราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่มันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่อยู่ทั่วไปตามท้องตลาดนั่นก็คือเรื่องของของใบ
ครับผม
นะครับแล้วมาคราวนี้ ที่บอกว่ามันมันหลังจากถ่ายไปกี่วันนะสิบสิบ
สิบสามวัน
สิบสามวันสิบสามวันเองครับแล้วสิ่งแล้วปรากฏการณ์นั้นก็เกิดขึ้นกับสวนเศรษฐีวินสันของพี่ไพบูลย์คืออะไรครับ
อันนี้มันจะเป็นระบบรากนะครับ
ระบบราก
รากเนี่ยจะแตกออกมามากมายเลยเยอะมากแล้วก็ขึ้นมาแบบปกติรากเนี่ยมันจะอยู่ใต้ดินแต่นี้อันนี้
ก็ ก็แน่นอนครับรากคือมันต้องอยู่ใต้ดิน
อันนี้อันนี้จะไม่แบบนั้นแหละครับรากเนี่ยรากฝอยรากจริงรากขาวเนี่ยขึ้นมา
อ่า
บนดินเลย
ขึ้นมาบนดินเลย
ขึ้นมาบนดินให้เราเห็นเลย
ทั้งทั้งที่ดินที่อยู่นี่โอ้โห
ครับผม
แข็งมากมากเลยนะ
อัน ตอนนี้ดินแข็งนะครับนี่ดินน้ำท่วมไปดินจะแข็ง
ดินแข็ง ดินน้ำท่วมแต่ว่า ระบบรากก็คือ โชว์ให้เห็นเลยว่านี่คือรากนี่นี่คือรากของเศรษฐีวินสัน
ครับเนี่ยขึ้นขึ้นมา ใช่ใช่ขึ้นมาให้เห็นขาว
ตกใจเลยตอนแรกนึกว่าเออ
ผมก็เอ๊ะมันมันแปลกไอ้มันเป็นอะไรก็ไปหยิบดูอ้าวอุ๊ยนี่มันรากต้นไม้ทั้งนั้นเลย
เออ ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ คำบอดมากับไม้ประดับไอเนี้ยที่ว่าราคาดีที่สุดแล้วเนี่ย
ครับผม
เคยเห็นอย่างนี้ไหมเคยเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นอย่างนี้นะครับปกติมันก็จะงามธรรมดา
ธรรมดาแล้ว
แล้ว ช้าด้วยมันไม่เร็ว
ช้า ช้ามันไม่เร็ว
ใช่มันไม่เร็ว
อืม
อันนี้มันจะให้ผลเร็ว
ให้ผลเร็ว
ครับก็คือ
แล้วสิ่งที่มันแตกต่างนอกเหนือจากระบบรากที่เห็นแล้วก็คือเรื่องของของของ
ของใบ
ตัวใบแล้วก็เรื่องตัวนี้
ครับของใบของหลอดเนี่ยจะออกเร็วพรุ่งนี้จะออกเร็ว
อืม อืมเอาละฮะ ดูครับกล้องช่วยแพนให้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไพบูลย์โม้นะครับเดี๋ยวกล้องช่วยแพนให้แล้วกันนะครับ ว่ามันลอยขึ้นมายังไง อันนี้คืออันนี้คือรากใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ราก
อันนี้ขึ้นมานี่คือรากนะครับ
ครับ
นะฮะอันนี้ยังดูไม่จุใจครับ เพราะว่าที่นี่ก็คือ
อันอันนี้มันดินแข็งนะครับ
ดินมันแข็งมากนะครับ แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู
ขนาดดินแข็งยังขึ้นมาได้ยังขึ้นมาให้เห็นนะฮะแต่เดี๋ยวไปดูไปดูจุดที่
ครับผม
น่าแปลกใจมากครับ เดี๋ยวตามผมกับพี่ไพบูลย์มาครับ โอ้โห
ครับเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลย
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เอาตัวเลยดิ หนึ่งสองครับครับนี่ก็คือที่บอกว่ามันมันแปลกใจมากครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะฮะที่รากขาวๆเนี่ย
เนี่ยนะครับเนี่ยรากจะขึ้นมาเต็มหมดหมดเลยเนี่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 ย
ดูนะครับนี่ครับผมที่ผมเหยียบนี่ก็ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าดูนะครับมันขึ้นมา
เนี่ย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 รากจะขึ้นมาเนี่ยพ้นดินเลยนะครับเนี่ย
แล้วไปหมดเลยนะครับแล้วขึ้นมา
เนี่ยขึ้นมาเต็มหมดเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับ ขึ้นมารอบหมดเลยครับท่านผู้ชม แล้วขาวอย่างนี้เลย
ครับ
เนี่ยฮะเป็น
นี่คือระบบรากที่ที่
โอ้โห
จากที่เราใช้ไชโยพีไปเนี่ยรากจะขึ้นมาจะสังเกตได้เลยเนี่ย ในในละแวกเนี้ยรากจะขึ้นมาเต็มไปหมด
โอ้โห ครับเนี่ยฮะเขาถึงบอกว่าตอนนี้นะครับ ขออธิบายนิดนึงครับ เรื่องของ การให้อาหารพืชมันมีอยู่สองทางนะครับ ก็คือเรื่องของทางใบและก็ทางรากนะครับ ทางใบจะมีประสิทธิภาพมากกว่า เนื่องจากว่าตอนนี้พื้นดินเรามันถูกทำลายเยอะรากมันไม่สามารถที่จะเดินได้
ใช่ครับ
มันไม่สามารถที่จะหาอาหารได้ แต่วันนี้ครับไชโยพีเนี่ยทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศได้รู้กันแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบรากของข้าว ระบบรากของไม้ยืนต้นยางพาราและวันนี้นะครับ ระบบรากของ ไม้ไม้ประดับท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่านี่ฮะที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ขยายจริง ๆ แล้วมันช่วยในเรื่องของโครงสร้างของพืช
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยทั้งรากทั้งลำต้นทั้งใบนะฮะเอานะฮะมันมันไม่จบกันแค่นี้แน่นอนสำหรับเคสนี้นะครับเราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไหมนอกเหนือจากนี้อีกแต่ว่าสิ่งที่ ที่พี่ไพบูลย์ที่พี่ไพบูลย์อยากจะฝากกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คืออยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรให้มาทดลองใช้ไชโยพีดู
ครับ
ท่านจะประสบผลสำเร็จ
ครับ
ถ้าอยากรวย
ครับ
ลองใช้ดูดิครับ
ลองใช้ดู
ลองเปิดใจใช้ดู
ใช้ดู
ท่านจะประสบผลสำเร็จ
ครับผม เพราะมันจะมันช่วยเหลือทั้งเรื่องของอ่าลดต้นทุน
ลดต้นทุนครับจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงมากกว่าเดิมเป็น
ผม ผลผลิต ครับ ครับ
สองสาม เท่าตัว
แล้วก็เรื่องของโรคภัยต่างๆ ที่ทางตัวพืช
ใช่เรื่อง
ผม
เองของ
เรื่องโรค
นั้น
ตัวคนเรา
อะไรจะ
ยังฝันใฝ่
เองก็
ไม่มี
ยังรัก
ไม่มี
ครับ
ยังอาลัยในบทรักอันเย้ายวน
นะครับเอาละฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมแล้วก็พี่ไพบูลย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเคสหน้าผมและพี่ไพบูลย์จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมอะไรนั้นคอยติดตามชมสำหรับวันนี้
ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเหลือหลาย
ไชโยพีเยี่ยมไหมครับ เยี่ยม
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล